ลูกแมวอ่ะเป็นสีส้มเป็นลูกปิน แต่เมื่อคืนอ่ะผมฝัน ว่า ยกขึ้นมาแล้วลูกเป็นสีดำมีดำขาวดำแล้วก็ขาว โอ้เจมาช้ายังดีกว่าไม่มาเพิ่งตื่นสวัสดี ตื่นตอนนี้นอนตอนไหนเนี่ยเพลงที่ผมชอบแค่ของเลียนแบบบ่ายสองให้ฉันทนเหงาดีกว่าเขาไม่รักเธอขอบคุณมากครับขอบคุณนะ ขอบคุณมากๆเลยครับ เป็น3เพลงที่สนุกมากๆตอนนั้นสำหรับผมนะเป็นความทรงจำที่ดีครับฝันใครจะจริงทีนี้ เพลงของเรานี่แบบใจฟูจริงๆนะ เพราะว่าด้วยความที่ส่วนหนึ่ง เราเป็นคนที่แบบไม่ค่อยมั่นใจอยู่แล้วอะ ไม่ค่อยมั่นใจในตัวเองแล้วแบบมันก็จะแบบเป็นฟีลความรู้สึกแบบ แปลกๆด้วยเวลามีคนมาบอกชอบเพลงเราแล้วก็แบบดีใจด้วยครับ มันจะเป็นอะไรแบบทรงๆนั้น ไม่รู้ใครเป็นคนเริ่มไปเติมไม้เอก แค่ของเลียนแบบตลอด <laughs> อ๋อ คนเคยรักคนเคยรัก ตั้งกี่ครั้งที่ต้องเจอเธอกับความเสียใจ ตั้งกี่ครั้งเล่นผิดเหรอ เอาใหม่นะชานะ โอเคถูกแล้ว ตั้งกี่ครั้งที่ต้องเจอเธอกับความเสียใจ ตั้งกี่ครั้งที่เธอลาเดินเข้ามาร้องไห้ไม่ต้องมีคำอะไรฉันก็พอเข้าใจเขาใช่ไหมที่กระทำ แม้จะดีใจเสมอที่เธอมาพบกัน แม้ข้างในใจอยากเจอเธอคือคนสำคัญฉันไม่เคยมีความสุขมีแต่ความทุกข์ที่เห็น เธอมีแต่ฉัน ได้แต่รับรู้ความเป็นไป รักแค่ไหนได้แค่เป็นห่วง หรือให้ดีฉันเองไม่ควรให้เธอมาหา ให้ฉันทนเหงาดีกว่าเขาไม่รักเธอทนเห็นเธอช้ำไม่ไหว ให้ฉันอ้างว้างไม่ต้องเห็นแววตาเธอเสียใจได้ไหมเธอ ให้ฉันทนเหงาดีกว่าเขาไม่รักเธอปวดใจที่เธอมาหา ถ้าการไม่เจอแปลว่าเขาไม่ทำเธอเสียน้ำตา ฉันยอมเหงายอมลำพัง มอบให้มอบให้ โห ขอเพลงบ่ายสอง เพลงมันขัดมูดมากเลยนะบ่ายสองตอนนี้เที่ยงคืน ก่อนฝนตกพอที่สุดขอบคุณนะครับขอบคุณนะ ขอบคุณมาก โอ้ชั่วโมงที่เป็นใจมีคอร์ดด้วยเหรอเนี่ยผมเพิ่งรู้ อืมอืม อืมอืมอืม อืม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  MV บ่ายสองโคตรจะ create ขอบคุณนะฮะ โอ้ ชั่วโมงที่เป็นใจ ดึกดื่นค่ำคืนนี้ว้าว บรรยากาศดีกว่าคืนไหน มีสายลมที่พัดพาเป็นใจ ให้เราได้ใกล้กัน ในคืนนี้ บรรยากาศดีๆ แบบนี้คงไม่มีบ่อย จะช่วยโอกาสได้ไหม อยากให้เธอ หากว่าในคืนนี้เป็นคืนแห่งฝัน ที่มีแค่เธอกับฉัน ในชั่วโมงที่เป็นใจ เธอจะอยู่กับฉันทั้งคืน ได้ไหม นั่งคุยกันไปจนเช้า ให้เวลาแบบนี้สวยงาม ในความทรงจำ ปลอมตัวยังไงให้เขารู้ <laughs> MV นะ ขอบคุณที่ยังจำได้นะครับ โอ้โห โอ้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  อาม่าในตำนาน ให้ตายอย่าพูดถึงได้ไหม จำตอนพี่คชามาใบ้ชื่อเพลงด้วย Create พอๆกับ MV จำไม่ได้เลยครับ สารภาพตามตรงว่าผมจำไม่ได้เลยตอนนั้นใบ้ชื่อเพลงใบ้ยังไง อ๋อ แป๊บหนึ่ง flashback ละ ที่เป็นอะไรก็ตามที่ผมโพสต์ไปมันจะแบบเป็นนาฬิกา มันจะเป็นแบบ มันจะเข็มมันจะตรงกับช่วงบ่ายสองพอดี ถ้าจำไม่ผิดนะ ถ้าจำไม่ผิด ถ้าผิดขออภัยครับ จำไม่ได้ อ๋อ การตัดเป็นนาฬิกาจำไม่ได้เลยครับ พี่ชาถ่ายการตัดเล็บทำเป็นนาฬิกา ตอนนั้นคุณไม้สวยไหมครับ เขาสวยตลอดนะครับคนนี้ เกือบไปแล้วนะถอดใจแล้วนะ ก็นึกว่าฉันคงจะไม่เจอ พบสักทีนะเธอ baby เรื่องจริงใช่ไหม ไม่หลอกใช่ไหม อย่าหลอกกันนะฉันใจไม่ดี รอนานเลยนะ กว่าเธอคนนี้จะปรากฏตัว สิ้นสุดกันตามหา เมื่อมาเจอคนนี้ You're my destiny. Ooh. I found you girl, found you girl รอตั้งนานนะกว่าจะเจอ ขอบคุณฟ้าที่ให้มาเจอ เธอคนนี้ I found you girl, found you girl ฉันได้รักเธอสักที You're my girl คนนี้ที่รอ มาแสนนาน
อย่างละนิดอย่างละหน่อยไม่ได้เล่นนานลืมหมด
รู้สึกเหมือนกล้องที่ไม่มีฟิล์มเหมือนกับแว่นที่ไม่มีเลนส์เหมือนเมืองหิมะที่มันไม่เย็นเหมือนกับราเมงที่ไม่มีเส้นเหมือนตอนสั่งลืมบอกให้เขาใส่หมูชาชูอุตส่าห์ไปถึงเกาหลีแต่ไม่มีร้านบิงซูก็รู้ว่าเธอเป็นคนนั้นไม่ใช่ผีแต่มองมองเท่าไรทำไมไม่เจอสักที เธอรอฉันอยู่ตรงนั้นฉันก็รอเธออยู่ตรงนี้รอกันมาตั้งนานว่าจะเจอนะ baby. Hello from Italy. Wow.
Hi จากอิตาลีเลยเหรอคิดถึง host เลย ตอนนั้น คิดยังไงก็ไม่รู้ถึงเขียนแรปแบบนี้ออกมา สนุกดีแล้วก็ตลกดีเหมือนกัน พอนึกย้อนกลับไป เขียนตอนหิว <laughs> จำไม่ได้เลยครับ เล่นไงนะ เล่นไงนะ
คืนนี้ไม่รู้ที่อยู่ไหน ในคืนแรกที่เรา กลายเป็นคนไม่รักกัน ห่มผ้าเท่าไรก็ยังหนาว ในห้องนอนของเรา ที่วันนี้มันว่างเปล่า อยากร้องไห้ จนหลับ ไปแต่ เสียน้ำตาเท่าไร ก็ไม่ช่วยฉันอ่อนล้า อยากผ่านค่ำคืนนี้ ต้องใช้วิธี ใด นับแกะตัวที่ร้อยฉันทำได้แค่เพียงลืมตา นับแกะตัวที่พัน ยังคงคิดถึงคนที่บอกลาลืมเธอมันไม่ง่าย เลยหลับไม่ค่อยได้ ดึกแล้ว ต้องทำยังไง นับแกะตัวที่แสนฉันทรมานเพราะว่ารักเธอ หลับตาก็เผลอคิดเรื่องดีๆที่ไม่มีแล้วเธอนอนได้หรือเปล่า ขอบคุณนะครับ มัมมี่ออนนี่ขอบคุณฮะ ทางออกของคนใจแข็ง ไม่พอ กับการเปลี่ยนแปลงไปเป็นคนไม่ รักกัน คือตกลงว่าค่อยค่อยห่าง ให้ต่างคนค่อยๆทำใจ มันคงเป็นทางที่เจ็บน้อย กว่า ในวันที่ใจเธอเริ่ม แข็งแรง ทำไมวันนี้ ใจฉันบอบบาง เหลือเกิน ก่อนที่แล้วที่เธอหาย เจ็บ แต่ว่าฉันไม่พร้อมเริ่มใหม่ อย่าเพิ่งจากกันวันนี้ จะได้ไหม ไม่อยากให้เธอหายดี ทนเจ็บเป็นเพื่อนฉันที ตอนนี้ไม่พร้อมปล่อยมือและยอม ให้เธอไป ไม่อยากให้เธอ ตัดใจ กลัวใครมาแทนที่กัน ยังรับความจริงไม่ได้ กลัวแต่เธอหายดี คนคนนี้ต้องกลาย เป็นคนอื่นไป
พอละ ไม่เข้าใจเหมือนกันว่าทำไมดึกแล้ว มันก็ปกติแล้วนะดึกแล้วแบบไม่กล้าใช้เสียงเต็มๆ พี่ไลฟ์ถึงกี่โมงครับเดี๋ยวจะไปนอนแล้วครับเพิ่งหันมาดูนาฬิกาว่าเที่ยงคืนครึ่งแล้ว <laughs> เพราะว่าวันนี้ตอนแรกกะแบบตั้งใจจะมาแค่แบบชั่วโมงเดียวมาแบบ คุยเล่นๆระหว่างนอนไม่หลับครับ พี่ชอบสีเขียวเหรอ เอาจริงๆสีเขียวมันเป็นสีแบบ เป็นสี ด้วยความที่ตอนนั้นประกวดแหละครับเป็นสีแบบประจำบ้าน ที่แฟนคลับเขาเชียร์เรา เราก็เลยแบบรู้สึกว่าสีเขียวก็เป็นสีที่สวยดีเหมือนกันเป็นสีนำโชคข้างหลังเขียวเป็น green screen ครับ ไว้เวลาแบบ stream เกมแล้วเล่นเกมอะไรอย่างนี้แต่หลังๆไม่ได้เล่นแล้ว ข้างหลังเป็น green ครับ รักพี่ชาเสมอครับขอบคุณครับดีใจที่ทันไลฟ์ ดีใจเหมือนกันนะครับที่มาดูทันไลฟ์นะครับ มัมมี่นะฮะ ผมว่าเดี๋ยวผมไปนอนแล้วดีกว่าครับก็ เพลงที่อย่าไป <laughs> ไม่ได้ต้องไปนอน พี่ตอบหนูก็ดีใจละ ไว้รอบหน้า มาเจอกันอีกนะครับมาพูดคุยกันมา นั่นแหละมาคุยกัน ไม่เหงาดี หนูก็ชอบสีเขียวแล้วก็บังเอิญอยู่ด้อมสีเขียวโดนเส้นเลย <laughs> มันถูกกำหนดไว้แล้วยังไงล่ะ คนวันพุธ ขอบคุณทุกคนเหมือนกันนะครับขอบคุณมากๆเลยที่เข้ามาดูครับเพราะว่าผมไม่เหงาเลย นอกจากเล่น MV 2 อันแล้ว ใช่ มีซีรีส์ที่เล่นด้วยกันด้วยครับ ตอนนั้น The Judgment อยากกินนูกัสผมมาเปิดหน่อย <laughs> เดี๋ยวว่ากัน ทำให้การเริ่มต้นเดือนสิงหาของหนูน่ารักขึ้น 300% ขอบคุณ ขอบคุณมากๆเหมือนกันครับ อย่างที่บอกขอบคุณทุกคน เพราะผมนั่งงุนง่านอยู่ตั้งแต่แบบช่วงหัวค่ำแล้วแบบ เบื่อเบื่อนอนไม่หลับ ได้มาเจอทุกคนในไลฟ์แล้วแบบทุกคนเลยที่เข้ามาแล้วเขาไปนอนก่อนแล้ว หรือยังไงก็ตามแบบไม่เหงาเลย รู้สึกดีมากๆเลย ขอบคุณมากๆนะครับ ก็คืนนี้ก็หลับฝันดีนะครับ ราตรีสวัสดิ์นะครับ ส่วนใครยังไม่นอนก็ enjoy the night นะ ทำอะไรก็ขอให้มีความสุขนะครับ แล้วไว้เดี๋ยวครั้งหน้าเนาะ มีโอกาสจะมาเจอทุกคนอีกนะครับ สนุกมากๆเลย ได้นั่งคุยกันแบบนี้ ขอบคุณนะครับ ยินดีที่แวะมาเบียวนะครับ <laughs> บ๊ายบาย good night sleep tight don't get a bug bite เจอกันนะ บ๊ายบาย good night.